ตำนานเจ้านางน้อยจากนครเวียงจันทร์ อาจารย์กบ นักวาดสื่อองค์ได้เป็นเกียรติวาดภาพอดีตชาติ ให้ผู้มีชื่อเสียงท่านหนึ่งแห่งนครเวียงจันทร์ นี่คือภาพพระนางมุทุรสนาคินีศรีสัตตนาคราช เป็นบุตรสาวเจ้าเมืองผาดม หรือเมืองบ่อแก้ว นามว่าพญาเอกนาคนาคราช มีศักดิ์เป็นหลานเจ้าสุริยวงศ์ราชาหรือพญาอือลือ ครั้งเมื่อพระนางโตเป็นสาว ได้ถวายตัวแก่พญาศรีสัตตนาคราช อนุชาแห่งพญาศรีสุทโธนาคราช พระนางมีพระสิริโฉมงดงามยิ่งนัก ทำให้เป็นที่รักแห่งพญาศรีสัตตะเป็นอย่างมาก แต่เพราะวิบากกรรมให้พระนางต้องโทษอาญาสิทธิ์และถูกจองจำ พระนางได้สละร่าง และจุติใหม่ในเมืองมนุษย์
อาจเกิดด้วยใครลิขิตหรือมันอาจเกิดด้วยตาต้องใจหรือมันอาจเกิดด้วยเหตุผลใดใคร